สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพโรงงานน้ำปลาร้าเพชร สหรัตน์เป็นอีกหนึ่งนักร้องคนดังที่พอหันมาจับธุรกิจแล้วก็ปังมากเลยล่ะครับสำหรับนักร้องหนุ่มเพชร สหรัตน์อดีตสามีของนักร้องสาวตั๊กแตนชลดาเพราะหลังจากที่หันมาทำธุรกิจน้ำปลาร้าก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแถมกิจการยังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้ตอนนี้หนุ่มเพชรของเรากลายเป็นเศรษฐีไปแล้วล่ะครับซึ่งหลังจากที่ค้าขายได้มีกำไรเยอะเจ้าตัวก็ได้ทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมเยอะมากขึ้นเพราะจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเมื่อมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือเพชรก็จะออกมาช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นหรือแม้แต่แจกเงินวันนี้เราจะพาไปชมโรงงานน้ำปลาร้าของเจ้าตัวกันด้วยครับต้องบอกเลยว่าโรงงานของเจ้าตัวนั้นใหญ่โตดูหรูหราอลังการมากเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าครับเรียกได้ว่าโรงงานน้ำปลาร้าของเจ้าตัวนั้นใหญ่โตมากเลยล่ะครับดูเหมือนว่ากิจการจะไปได้สวยเลยส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะเคล็ดลับความอร่อยและอีกส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะเจ้าตัวชอบทำบุญและช่วยเหลือคนอื่นอยู่บ่อยๆจึงทำให้หยิบจับอะไรก็ปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแบบนี้ล่ะครับซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็มีแพลนช่วยเหลือสังคมเรื่อยๆเลยก่อนหน้านี้ก็มอบหน้าที่ให้นักแสดงตลกชื่อดังอย่างหม่ำจ๊กมกนำข้าวสารไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านด้วยซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ก็มี plan จะไปแจกของทางภาคอีสานด้วยยังไงก็ขอให้ความดีที่เจ้าตัวทำส่งผลให้กิจการน้ำปลาร้าปังๆและขายดิบขายดีจนมีโอกาสโกอินเตอร์ส่งออกไปขายต่างประเทศเลยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ